รับกับมือพี่รุจเลยค่ะ
อ่า
เอาเป็นอะไรดีคะ ใครทราบไหมคะว่าพี่รุจเดอะสตาร์ของเราเนี่ย อ่า นะคะพี่รุจเดอะสตาร์ของเราเนี่ย ประกวดเดอะสตาร์ ปีที่เท่าไหร่อ่า โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวง่ายไปป่ะ
ง่ายไปไหมอ่ะ
ผมว่ามันง่ายไปนิดหนึ่ง
เอาลึกๆ เอาลึกเอาคำถามแบบไหนดี เอาคำถามแบบส่วนตัวส่วนตัวหรือว่าคำถามธรรมดา
ไม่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 ดีไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีเอาเอางี้ดีกว่านะครับถามว่านะครับ
อ่า ค่ะ
รูปนี้เนี่ย จำได้ใช่ไหมครับ มีใครเคยเห็นบ้างรูปนี้ เสื้อผ้าชุดนี้นะครับเป็นเสื้อผ้าที่ ใช้เพื่ออัลบั้มอัลบั้มหนึ่ง นะครับอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่มีศิลปินไม่ให้แล้วเป็นว่ามีศิลปินทั้งหมดเจ็ดคน นะครับใครรู้ว่าอัลบั้มนั้นชื่อว่าอะไรครับยกมือ ดูคนนี้แบบว่า
ใครตอบดังสุด อ่ะนี้เราให้กี่คน
ให้สองคนอ่าเชิญครับเชิญครับ
สองคนขึ้นมาเลยเชิญค่ะ
คือต้องต้องบอกว่าสองคนนี้เขายืนโดดเด่นมานานแล้วนะครับเราก็ต้องให้เขานิดนึง
ซ้อมเสียงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะพี่รุจซ้อมตอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ามอบกับมือเลยนะคะ
นะ
นี่ ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะได้ทุกคนนะคะอ่า นี่มีฝากลายเซ็นด้วยนะ มากับพร้อมกับซีดีของพี่รุจเลยเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนี่มอบกันไปนะคะเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นนะคะแล้วก็รูปถ่ายนะคะพร้อมลายเซ็นจากพี่รุจด้วย โอ้โห
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ
อ่ายิ้มหวานค่ะยิ้มหวานนี่เดี๋ยวเดินโอ้โห ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
คือคือตอนเอ็กไซส์เอ็กไซส์มากเลยครับตอนที่นิ่งก็นิ่งแบบ ขอบคุณครับ
ถึงขั้นขาสั่นกันไปเลยทีเดียว
คือ ให้อาการเหมือนตอนประกวดเดอะสตาร์แล้วแบบว่าอะไรนะ คนที่จะได้ไปต่อประมาณนี้คือ
ยืนนิ่งเลยขาสั่นเลยอ่าเดี๋ยวมาต่อเลยค่ะ
โอเค ครับผม
โหขอบคุณดังมาก ไม่ซ้อมไม่ซ้อมโอ้โห
ช่าง ช่างต้องแบบว่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคนที่พลาดรางวัลเป็นไงล่ะอ่านะคะก็ขอขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ นะฮะ ใช่
อ่าเดี๋ยวให้พี่รุจฝากผลงานนิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราจะมีเกมให้เล่นอีกนะครับแต่ว่าจะเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกสนานแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องขอคนที่มีความกล้านิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับว่าให้เตรียมใจเอาไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะพร้อมไหมฮะ
อ่า
พร้อมมารอไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้โหใจร้ายอ่าช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่รุจไปพักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณพี่พี่รุจเดอะสตาร์มากเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมีเกมแน่นอนนี่
โอเค ครับผม นะ ครับ
นะคะและช่วงนี้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ราง รางวัลนะคะ เดี๋ยวรับช่วงต่อกันไปเลยนะคะ กับพิธีกรหนุ่มหล่อของเรา แต่ว่าค่ะตอนนี้ค่ะมีน้องน้องเจ้าขานะคะพลัดหลงกับผู้ปกครองนะคะน้องเจ้าขาใส่เสื้อสีขาวผมยาวประบ่านะคะกางเกงสีแดง